สวัสดีนะครับเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม เอออยู่กับช่อง It's My Area นั่นเองนะครับ วันนี้ มาเล่น Buddyfight Area เหมือนเดิม แล้วก็ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้ว เอ่อผมก็ได้ถามผู้ชมไปอีกว่าให้ผมอัดต่อหรือเปล่า และผลลัพธ์ ก็เป็นเช่นเดิม ผมก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้ ผมจะไม่ถามอีกแล้วด้วย ใครอยากตอบก็ตอบมา เอาละครับวันนี้ผมมาเล่น deck นี้เลย นี่แอสการ์ด แร็กนาร็อก deck เก่าๆอันนี้เอาของใหม่มาใส่ด้วยนะ อ่ะ อ่ะเข้าไปเลย คุณผู้ชมเจอผมในเซิร์ฟก็อย่าลืมมาเล่นกับผมได้นะครับ เรากิน yes no okay คนไทยแน่นอน
วัน ถ้าวันนี้จะมาได้ไหมเนี่ย
คนนี้ใคร
ได้ได้
Yes no okay กับ
ไม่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 โทรถามก่อนพอดีพี่ถามพี่ถามทางโน้นเขาไม่เป็นไรถ้าไม่ได้วันนี้ก็วันไหนวันจันทร์
ชื่ออ่านยากจังวะ มีใครบ้างมีเดส ยูกิ แล้วก็มี วี ยี่สิบสี่
วันอังคารเนาะวันอังคารโอเค
แล้วก็มีกิตตกคิด แล้วก็มีนายหนึ่งพัน
ไม่ไม่ได้นะพี่ก็แค่ถามเขาว่าเขามาไหมพอดีเขาบอกว่ามาก็เลยเออพี่เลยโทรหาน้องว่า
แล้วก็ The W แล้วก็ไม่มีใครเล่นกับผมเลย ใช่แล้ว
อ่า ถ้ามันมาได้ก็มามาไม่ได้ก็วันอังคารก็ได้
คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงพ่อผมก็ได้นะ เขาพูดเสียงดัง
เดี๋ยวพี่จะได้ถามเขาว่าอังคารมีไหมไม่มาไม่เจอเขาก็ไม่เป็นไรเราก็จัดการของเราก่อน
ได้ยินใช่ไหมหรือไม่ ไม่เป็นไร อยากดูเขาเล่นหรือเปล่าผมจะพาไปดูแล้วกันเอาเป็น W เออเขาเล่นมังกรสุริยัน
ไม่เป็นไรไม่เจอเขาก็ไม่ไม่เป็นไรเราถ้าไม่ไม่เจอเขาเราก็ส่งแต่เราก่อนเอาอังคารสะดวกน้องแล้วกัน
ฝั่งนู้นเล่นเอ่อ อะไรวะ
เนาะ
เนี่ยสายเนี้ยสายเนี้ยไม่รู้จัก
โอเค
คนเชิด
ครับครับ
อืมน่าจะใช่ ไม่เคยเห็นอ๋อตัวนี้ของจักรพรรดิเอ่อชุดไหนไม่มีบอกด้วย เออตัวนี้โกงวะช่างเถอะออกดีกว่า โอเค yes no okay เล่นกันเถอะ แล้วก็เอ่อ not คนนี้คือใคร ใครโตคิดสองสามเล่นกับนายหนึ่งพันดูกันไหม ไป นายหนึ่งพันผมจำได้เป็นคนไทย เนี่ยสายนี้คือสายอะไรอ่ะ สวินดำ สวินอะไรสักอย่าง มันสี่บัดดี้เหรอ เคยเห็นแต่เลเจนด์สามบัดดี้ไม่เคยเห็นเลย สี่บัดดี้เนี่ย ไม่ ไม่เคยพบเคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ Yes no โอเค เดินเล่นกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ก็เจอแมวนอนอยู่นี้ด้วยเอ้ยแมวมันเล่นเลย คนนี้เขาคือ สายอะไร Dungeon Enemy Dungeon World อ่า H ตัวของเราเป็น Legend World สาย Ragnarok นั่นเอง เริ่มก่อน ดูมือของเรากันดีกว่า ไม่มี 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 ไม่มีมหาเวทที่มูเธอทำยังไงดี ผมไม่เคยเห็นสายเนี้ยไม่ไม่เห็นไม่เคยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ คนนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ประเทศไทยแน่นอน ดูจากการจัดเด็กแล้วนะฮะ อาจจะเป็นคนไทยที่เล่นเยอะๆก็ได้ ใครจะไปรู้ อ่ะเฮ้ย ไอ้ ไอ้นกฮูกตัวนี้มันใช่นี่จริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย เออเหมือนจะใช่นะ ไล่ไปหมดรัวๆเลย อะไรอ่ะอ่ะ อ่ะโอ้โห นี่ ตัวนี้นะถึงจะถูก อ่ะผิดเข้าเกียรติไป เนี่ยไม่เคยเห็นดันเจี้ยนโรที่ ล่ายาวอย่างนี้มาก่อน อืม เข้าใจ ไม่รู้จักอ่านซื้อกันเอง ผมขี้เกียจอ่านให้ฟัง เดี๋ยวนะเตรียมรับ damage ไล่อะไรอีกเนี่ย Yes no okay ไม่ ไม่ไม่ต้องขึ้นมา นกฮูกน้อยไม่ใช่นกฮูกแล้วนกเหยี่ยวอะ เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า skill คืออะไร อ่า สายอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ถ้าเคยเห็นก็บอกได้นะ ไม่รู้จัก เหมือนจะเป็นของภาคดีเหมือนถ้าจะไม่ผิดเหมือนเคยเห็นอยู่อ่ะจบตีละ เนี่ยรอแค่เนี้ยสองที่ เออ จบเทิร์น แค่นี้เอง คุณชาติไปไหนครับคุณผู้ชมครับ อืม อืมทำถึงได้เลย เราจะทำยังไงเราจะทำยังไงเราจะทำยังไง คิดไม่ออกเลย ต้องทำยังไงเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ ทำไงอ่ะ เทิร์นไง แล้ว เออ โดนตีตายแน่เลยลงมาเดียวนะ ตอนนี้เหมือนไม่เคยเห็นนะ มีห้อง เฮ้ยเดี๋ยว ดาบชาร์ปเลสไม่ใช่ต้องวันพีซ บัดดี้นี่คือใคร ตัวเดียวกันไหมเนี่ยเออถือดาบชักเบลดเหมือนกันน่าจะใช่ การ์ดเก่าๆ สายอะไรวะเนี่ยอะไรกันเนี่ย ไม่ค่อยรู้ skill เท่าไหร่ ติด ดันเจี้ยนเอนิมีด้วยเหรอ สองโอเลสอเดนเจอร์ใช้สองโอเลส อ๋อ มันทำไม่ได้ โอ้โหอ่ะ เสร็จแล้ว อยู่คืออะไร ไม่มีก็ได้อ่ะ คิวหนึ่งอ่ะคิวหนึ่ง ทำไมเนี่ยไม่รู้จักคิวเลยสักนิดหนึ่ง เออเออเออเขามี double attack ด้วยเหรอ ไหนวะไม่มี อะไรวะ มี double attack อีก อะไรวะ นี่อะไร ทำไมอะไรมี triple attack เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวสวย มันตาต่อไปแล้วกัน เฮ้ยจะอัดมาสิบนาทีแล้ว ถือว่า ดูเขาเล่นแล้วกัน ได้เล่นนิดเดียวเอง โอเคนะครับก็ วันนี้ สวัสดีครับ